ใครที่มีปัญหากับการท่องจำนะคะ คืออ่านหนังสือเท่าไหร่ก็คือจำไม่ได้สักทีหนึ่งอ่านแล้วลืมเป็นคนขี้ลืมมากๆนะคะ มีเทคนิคอยู่นะที่ครูพี่แอนใช้สมัยเรียนอักษรจุฬาทำยังไงให้แบบเรียนให้มันจบได้ภายใน สี่ ปีไม่ติด F ครูพี่แอนขอให้ทุกคน make sure ก่อนว่าทุกคนทำตาม สาม ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนแรกก็คือการพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ ที่ สอง ที่ต้องทำเลยก็คือการออกกำลังกายนะที่ สามเลยนะคะก็คือการทานอาหารที่มีประโยชน์ มาเข้าสู่step การอ่านหนังสือยังไงให้จำได้กันค่ะ อย่างแรกพี่แอนจะเรียกมันว่าเทคนิค active recall คืออย่างนี้ค่ะ การที่เราอ่านเข้าไปเฉยๆอ่านอ่านอ่านให้มันผ่านตาเฉยๆ โดยที่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจเลยด้วยซ้ำว่าเรากำลังอ่านอะไรอยู่ อันนี้มันเรียกว่าเป็นการเรียนแบบ passive learning ก็คือการรับข้อมูลเข้าไปอย่างเดียว แต่ว่าไม่ฝึก output เพราะฉะนั้นอยากให้มันเป็น active recall อยากให้เราเนี่ยจำได้ว่าเราอ่านอะไรไป สมมติเราอ่านไปหนึ่งหน้าเสร็จปุ๊บใช่ปะเราจะมาเขียนสรุปเลยว่าโอเคฉันนะเข้าใจอะไรบ้าง แล้วก็ลองทวนกับตัวเองว่า เอ๊ะเราที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยฉันอ่านอะไรไป แน่นอนเราจะเจอจุดที่ลืมว่า เอ้ย แล้วเมื่อกี้มันเรื่องอะไรนะแสดงว่าเราจะรู้แล้วว่าสมองเราลืมอะไรไปบ้าง อันนี้เขาเรียกว่า active recall เทคนิคที่สองนะคะเขาจะเรียกมันว่าเทคนิค spaced repetition repetition ก็มาจากคำว่า repeat เนาะที่แปลว่าซ้ำหรือย้ำ เวลาที่เรานะคะจะอ่านหนังสืออะไรก็ตามนะ ก่อนที่เราจะเรียนในคลาสนะคะ เราจะเอาบทเรียนอันนั้นนะมาอ่านก่อนรอบหนึ่งเป็นการ pre study เนี่ยหรอปะอ่านเองหนึ่งรอบก่อนที่จะเรียนในคลาส ครั้งที่สองปุ๊บก็คือไปนั่งเรียนในคลาส ครั้งที่สามก็คือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะว่าเราเรียนอะไรไปในคลาส ครั้งถัดไปครั้งที่สี่นะคะก็คือการ repeat อีกหนึ่งรอบในสิ่งที่เราเรียนไปหลังจากนั้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นครั้งที่ ห้า ครั้งที่ห้าเนี่ยขอไม่ให้เกิน เก้าสิบหก ชั่วโมง หลังจากที่เรียนเรื่องเรื่องนั้นไป หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องทวนบ่อยจังเลย มันต้องทวนบ่อยขนาดนี้เลยเหรอมันถึงจะจำได้ ใช่ค่ะ ต้องทวนบ่อยแบบนี้ค่ะ ถึงจะจำได้